สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับครูกระติ๊บนะคะ ในวิชาวิทยาศาสตร์กันค่ะ วันนี้เรามาเจอกันเป็นคลิปที่ สิบสอง แล้วนะคะ ซึ่งในคลิปนี้ค่ะ คุณครูจะพาเด็กๆมาทำแบบทดสอบวัดผลการเรียนรู้ตามตัวชี้วัด ในหน่วยการเรียนรู้ที่ ห้า นะคะ เรื่องของเทคโนโลยีอวกาศนั่นเองค่ะ สำหรับแบบฝึกหัดนี้นะคะ จะอยู่ในหนังสือแบบฝึกหัดของเราค่ะ หน้าที่ หนึ่งร้อยสิบเก้า ถึงหน้าที่ หนึ่งร้อยยี่สิบ นะคะ นักเรียนก็สามารถเปิดหนังสือขึ้นมาแล้วก็ทำแบบฝึกหัดไปพร้อมๆกับคุณครูได้เลยนะคะ หรือว่าใครที่ทำเรียบร้อยแล้วก็สามารถตรวจสอบความถูกต้องไปพร้อมกันได้เลยค่ะ ในข้อที่หนึ่งนะคะ โจทย์ถามว่าข้อใดเป็นเทคโนโลยีอวกาศที่พัฒนาขึ้นเป็นอันดับแรกนะคะ นักเรียนจำกันได้ไหมคะ ในการที่มีเทคโนโลยีอวกาศขึ้นมาเป็นครั้งแรกนะคะ เกิดจากการที่มีคนนะคะต้องการศึกษาเกี่ยวกับเรื่องของดวงดาวนั่นเองค่ะ จึงได้ประดิษฐ์กล้องโทรทัศน์ขึ้นมาค่ะ เพื่อใช้ในการศึกษาดวงดาวที่อยู่ในท้องฟ้านะคะ ซึ่งกล้องโทรทัศน์ตัวแรกก็ถูกประดิษฐ์ขึ้นมาโดยกาลิเลโอกาลิเลอีนั่นเองค่ะ และหลังจากนั้นนะคะ นักวิทยาศาสตร์ก็จึงได้พัฒนาเทคโนโลยีเกี่ยวกับอวกาศเพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆค่ะ ข้อที่สองนะคะ โจทย์ถามว่าอุปกรณ์ใดไม่เกี่ยวข้องกับกล้องโทรทัศน์ชนิดหักเหแสงค่ะ นักเรียนจำกันได้ไหมคะ เกี่ยวกับกล้องโทรทัศน์ชนิดหักเหแสงนะคะ ซึ่งภายในค่ะ จะประกอบไปด้วยเลนส์นูนอยู่สองอันนะคะ ซึ่งเลนส์นูนตัวแรกนะคะ จะทำหน้าที่เป็นเลนใกล้ตาค่ะ แล้วก็เลนส์นูนตัวที่สองจะทำหน้าที่เป็นเลนใกล้วัตถุนั่นเองค่ะ แสดงว่าอุปกรณ์ใดคะที่ไม่เกี่ยวข้องกับโทรทัศน์ชนิดหักเหแสง ถูกต้องแล้วค่ะ นั่นก็คือเลนส์เว้านั่นเองนะคะ ที่ไม่ได้เกี่ยวข้องกับกล้องโทรทัศน์ชนิดหักเหแสงนะคะ ต่อมาค่ะ ข้อที่สามโจทย์บอกว่าข้อใดเป็นลักษณะของภาพที่มองเห็นผ่านกล้องโทรทัศน์อย่างง่าย นี่ก็จะเป็นรูปของกล้องโทรทัศน์อย่างง่ายนะคะ ถ้าเกิดเรามองวัตถุโดยผ่านกล้องโทรทัศน์อย่างง่าย วัตถุที่เรามองเห็นจะมีลักษณะอย่างไรคะ ถูกต้องแล้วค่ะ วัตถุที่เรามองเห็นผ่านกล้องโทรทัศน์อย่างง่ายนะคะ จะมีภาพขนาดใหญ่นะคะ หัวกลับกับวัตถุนั่นเองค่ะ คำตอบก็คือช้อยข้อที่สองนะคะ ต่อมาข้อที่สี่ค่ะ โจทย์บอกว่าคุณครูโทรศัพท์ไปหาเพื่อนที่ประเทศอังกฤษ คุณครูต้องใช้บริการดาวเทียมประเภทใดนะคะ นักเรียนคิดว่าคุณครูต้องใช้ดาวเทียมประเภทใดคะ ถูกต้องแล้วค่ะ นั่นก็คือดาวเทียมสื่อสารนั่นเองนะคะ นั่นเป็นเพราะว่าการที่คุณครูโทรศัพท์ไปหาเพื่อนนะคะ ก็เป็นการสื่อสารกันกับเพื่อนที่อยู่ในระยะทางไกลกัน นั่นก็คือคุณครูอยู่ประเทศไทยนะคะ ส่วนเพื่อนอยู่ที่ประเทศอังกฤษนั่นเองค่ะ ซึ่งการสื่อสารของคุณครูนะคะ ก็จะมีการสื่อสารอาจจะเป็นผ่านโทรศัพท์นะคะ ซึ่งโทรศัพท์ค่ะ ก็จะส่งสัญญาณไปยังดาวเทียมสื่อสารนะคะ แล้วดาวเทียมสื่อสารก็จะส่งสัญญาณไปยัง ปลายทางนั่นก็ส่งสัญญาณไปให้เพื่อนที่ประเทศอังกฤษนั่นเองค่ะ นี่ก็จะเป็นลักษณะของการใช้ดาวเทียมสื่อสารนั่นเองนะคะ ส่วนดาวเทียมอุตุนิยมวิทยา ดาวเทียมสำรวจทรัพยากรธรรมชาติ แล้วก็ดาวเทียมเพื่อการวิจัยในอากาศ อันนี้ก็จะใช้งานตามชื่อของดาวเทียมนั้นๆเลยนะคะ อย่างเช่น ดาวเทียมอุตุนิยมวิทยานะคะ ก็จะใช้สำรวจเกี่ยวกับสภาพอากาศในแต่ละวันค่ะ เพื่อนำมาเป็นการพยากรณ์อากาศที่จะเกิดขึ้นนะคะ ส่วนดาวเทียมสำรวจทรัพยากรธรรมชาตินะคะ ก็จะสำรวจเกี่ยวกับทรัพยากรต่างๆค่ะ ที่อยู่บนผิวโลกของเรานะคะ ส่วนดาวเทียมเพื่อการวิจัยในอากาศนี้ก็จะใช้ในการศึกษาเรื่องต่างๆในอวกาศนั่นเองค่ะ ต่อมาข้อที่ห้านะคะ โจทย์ถามว่าข้อใดไม่ใช่ภารกิจของยานขนส่งอวกาศ นักเรียนจำกันได้ไหมคะ หน้าที่ของยานขนส่งอวกาศมีหน้าที่ทำอะไรบ้างคะ ถูกแล้วค่ะ นั่นก็คือยานขนส่งอวกาศนะคะ จะมีหน้าที่ในการนำอุปกรณ์ หรือว่านำนักบินขึ้นไปยังสถานีอวกาศค่ะ นอกจากนั้นนะคะ ตัวยานขนส่งอวกาศนี้นะคะ ก็จะมีหน้าที่ในการเก็บดาวเทียม หรือว่าอุปกรณ์ต่างๆนะคะ ที่เสียแล้วค่ะ กลับมายังโลกของเรานั่นเองค่ะนักเรียน ส่วนหน้าที่ที่ไม่ใช่ของยานขนส่งอวกาศนะคะ ก็คือช้อยข้อที่สองนั่นเองค่ะ คือการนำนักบินอวกาศไปลงดวงจันทร์ค่ะสำหรับภารกิจในการนำนักบินอวกาศไปลงดวงจันทร์นะคะ จะเป็นภารกิจของยานอวกาศนั่นเองค่ะ ต่อมาข้อที่หกค่ะ โจทย์บอกว่าถ้าต้องการทราบว่าข้าวหอมมะลิของไทย สามารถเจริญเติบโตได้ในสภาพไร้น้ำหนักหรือไม่ สถานที่ที่เหมาะสมในการปลูกข้าวหอมมะลิในสภาพไร้น้ำหนักคือที่ใดนะคะ จากช้อยนะคะ นักเรียนก็จะเห็นว่ามีทั้งยานขนส่งอวกาศ สถานีอวกาศ ยานอวกาศ ดาวเทียม ทั้งหมดนี้นะคะ ก็จะอยู่ในอวกาศถูกต้องไหมคะ ซึ่งจะอยู่ในสภาพไร้น้ำหนักทั้งหมดเลย และนักเรียนคิดว่าข้อใดคะที่จะเหมาะสมในการปลูกข้าวหอมมะลิ ถูกต้องแล้วค่ะ นั่นก็คือสถานีอวกาศนั่นเองนะคะ นั่นเป็นเพราะว่าในสถานีอวกาศนะคะ จะโคจรอยู่รอบโลกได้เป็นเวลานานมากที่สุดเลยค่ะดังนั้นนะคะ การปลูกข้าวหอมมะลิในสถานีอวกาศค่ะ จึงทำให้เราสามารถดูการเจริญเติบโตของข้าวหอมมะลิตั้งแต่เป็นเมล็ดพันธุ์นะคะ จนกระทั่งการออกดอกออกผลออกมานั่นเองค่ะนักเรียน แต่ถ้าเกิดเราไปศึกษาในยานขนส่งอวกาศ ยานอวกาศ หรือว่าดาวเทียมนะคะ ตรงนี้เราก็จะไม่สามารถทำได้นะคะ เพราะว่าจะมีการโคจรในระยะสั้นๆเท่านั้นเองค่ะ ต่อมาข้อที่เจ็ดนะคะ โจทย์บอกว่าปัจจัยข้อใดที่ไม่ได้ถูกออกแบบมาในชุดนักบินอวกาศ จำกันได้ไหมคะ ที่คุณครูให้นักเรียนจดลงสมุดเกี่ยวกับชุดนักบินอวกาศนะคะ ชุดนักบินอวกาศสามารถทำอะไรได้บ้างคะ สามารถป้องกันรังสีและความร้อนในอวกาศได้นะคะ สามารถปรับอุณหภูมิและความดันได้ มีถังออกซิเจนพร้อมกับท่อสำหรับหายใจนะคะ มีเครื่องมือสื่อสารแล้วก็มีที่เก็บอุปกรณ์สำหรับการทดลองวิทยาศาสตร์นั่นเองค่ะ และนักเรียนดูจากช้อยนะคะ ข้อใดคะที่ไม่ได้ถูกออกแบบมาในชุดนักบินอวกาศ ถูกต้องแล้วค่ะ นั่นก็คือการป้องกันอุกกาบาตนั่นเองค่ะนักเรียน เพราะว่าอุกกาบาตนะคะก็จะเป็นชิ้นส่วนของดวงดาวค่ะอาจจะเกิดการพุ่งชนนักบินอวกาศหรือว่าพุ่งชนเกี่ยวกับยานอวกาศได้นะคะ เราก็ไม่สามารถป้องกันได้ค่ะ ส่วนในช้อยข้ออื่นๆนะคะ ตอนนี้ก็จะสามารถควบคุมได้ในชุดอวกาศค่ะ ข้อที่แปดนะคะ โจทย์บอกว่าข้อใดเป็นเหตุผลที่ทำให้ต้องสวมชุดนักบินอวกาศในขณะที่ทำงานภายนอกยานอวกาศนะคะ มีช้อยให้เราเลือกอยู่สี่ช้อยนะคะ ก็คือข้อ เอ มีรังสีที่เป็นอันตรายค่ะ ข้อ บี อยู่ในสภาพไร้น้ำหนักข้อ ซี มีอุณหภูมิต่ำมาก ข้อ ดี มีแก๊สคาร์บอนไดออกไซด์นะคะ นักเรียนคิดว่าข้อใดเป็นเหตุผลที่ทำให้นักบินต้องสวมชุด นักเรียนคิดว่าข้อใดเป็นเหตุผลที่นักบินอวกาศต้องสวมชุดนักบินอวกาศขณะที่ทำงานอยู่ภายนอกยานอวกาศคะ ถูกต้องแล้วค่ะ คำตอบก็คือข้อ เอ และข้อ ซี นั่นเองค่ะ เพราะว่าอยู่นอกยานอวกาศนะคะ จะมีรังสีต่างๆมากมายเลยค่ะ ซึ่งเป็นอันตรายแก่ตัวนักบินอวกาศค่ะ รวมถึงภายในอวกาศนะคะ จะมีอุณหภูมิที่ต่ำมากค่ะ ไม่เหมาะสำหรับการใช้ชีวิตหรือว่าการอยู่อาศัยนั่นเองค่ะ ดังนั้นนะคะ นักบินจึงต้องมีการสวมชุดนักบินอวกาศไว้นั่นเองค่ะ ต่อมาข้อที่เก้าค่ะ โจทย์บอกว่าข้อใดเป็นเทคโนโลยีอวกาศที่เหมาะในการสำรวจแหล่งแร่ยูเรเนียมบนดาวอังคารนะคะสำหรับการสำรวจแหล่งแร่ยูเรเนียมบนดาวอังคาร นักเรียนคิดว่าข้อใดเหมาะสมคะ ถูกต้องแล้วค่ะ นั่นก็คือยานอวกาศนั่นเองนะคะ เพราะว่ายานอวกาศนะคะถูกออกแบบมาค่ะ เพื่อใช้ในการปฏิบัติภารกิจในอวกาศนั่นเองค่ะ ไม่ว่าจะเป็นการออกเดินทางไปสำรวจยังดาวเคราะห์ดวงต่างๆนะคะ หรือว่าการเดินทางสำรวจในอวกาศนะคะ ส่วนจรวดดาวเทียมหรือว่ายานขนส่งอวกาศนะคะ เหล่านี้ค่ะจะออกแบบมาเพื่อโคจรอยู่เพียงรอบๆโลกของเราเท่านั้นเองค่ะ ส่วนข้อที่สิบนะคะ ข้อสุดท้ายค่ะ โจทย์บอกว่าข้อใดเป็นเทคโนโลยีอวกาศที่ใช้ในการศึกษาทดลองความรู้ทางวิทยาศาสตร์ นักเรียนคิดว่าช้อยข้อใดเป็นคำตอบที่ถูกต้องคะ ถูกต้องแล้วค่ะ นั่นก็คือดาวเทียมกับสถานีอวกาศนั่นเองนะคะ เพราะว่าดาวเทียมและสถานีอวกาศนะคะ ถูกออกแบบมาค่ะ เพื่อใช้ในการศึกษาทดลองเกี่ยวกับความรู้ทางวิทยาศาสตร์อยู่แล้วนะคะ ส่วนจรวดหรือว่ายานอวกาศ ยานขนส่งอวกาศค่ะ สิ่งเหล่านี้ค่ะถูกออกแบบมาค่ะ เพื่อใช้ในการขนส่งนะคะ อุปกรณ์หรือว่านักบินอวกาศเท่านั้นเองค่ะสำหรับการใช้ศึกษาทดลองนะคะ ส่วนใหญ่ก็จะทำใน สถานีอวกาศหรือว่าการใช้ดาวเทียมนั่นเองค่ะ นี่ก็จะเป็นแบบฝึกหัดทั้งหมด สิบ ข้อของเรานะคะ เป็นการทบทวนความรู้เกี่ยวกับเรื่องของเทคโนโลยีอวกาศที่เราได้เรียนมานั่นเองค่ะ หากนักเรียนทำเสร็จแล้วนะคะ อย่าลืมถ่ายรูปส่งคุณครูผ่านไลน์ด้วยนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ